ครับข้าวเที่ยงครับ แม่ตำบักหุ่ง
อือไป
กีหัวมันผมบ่แม่น แก้วขี้เหล้าอยู่บ่นี่
บ่
บะบีเบิ่งกันนะแม่
ก็บอกหมดแล้ว
บีในมือนี่ โอ้ สีขาวมันตะหวานอยู่
งาม
ยังก็แม่นี่ ลวกผักขมบ่
ผักไข่ไก่
ผักไฮไก่ ตำบักหุ่งบ่
เป็นไปช่วยแนว
มันขมคือผักสมผักขมอยู่บ่ ครับลวกผักไฮไก่ ตำบักหุ่ง ใส่ตอนปลาแดกอยู่บ่แม่ตำบักหุ่ง
ไปตอนนึง
ใส่ตอนปลาแดกอยู่บ่เออ
ไปกูยอง ใส่น้ำตาล
ครับ ตำบักหุ่ง ส้มงัวครับ เนี่ยปิ้งไก่บ่พ่อ ไข่ส้มงัว เอามาชิมนะอันนี้ยังแม่
ลาบปลาขาว ลาบปลาปิ้ง
ลาบปลา
ปลาขาวปิ้ง
เรามาใส่ใบตองปิ้งว่ะ ครับ
ปลาปลา
ลาบปลาปิ้ง พอข้ากินทีเดียวเอาลาบปลาว่ะ ลาบปลามาใส่กับยำบักหุ่ง แจ่วพริกกี มีก้อยกุ้ง มันเจ้าประมาณ ก้อยกุ้ง พอผักกะเพราแห้ง ผักกะเพราแห้ง กับลาบปลา ซื้อโอแม่ผักไฮไก่
อืม ถือว่าจะมันพอพูด
แม่ ใส่ปูพร้อม ใส่บักกอก กับลวกผักไฮไก่ ไก่ปั่นเลย ใส่ละปั่นใส่ละ
ท้องรถผม
ของรถ แซ่บตำบักหุ่ง ตอนมาแดกน้ำ
โอ้ย ปิ้งไก่แห้งๆกันยังไปฆ่าข้ออยู่ เงือดสมอง
หาน้ำเลย ดันหาน้ำไหมวะ ปิ้งยังแม่เนื้อยังครับ
เนี่ยนัว
งัวบ่ หนึ่งอย่างเดียวงัว ครับ กับแจ่วพริกกี สุดยอด แบบทุกอย่างนะครับ พริกเนื้อไม่พอครับผมง่วง สมว่าต้องกินกับพริกดิบ ดังเข้ากัน แล้วก่อนไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายห่อไปอยู่ห่อห่อของ ห่อสมงัวหรอ ครับ
สิพ่อ
ไม่อิ่มแล้ว
นี่หยังห่อใส่รถ เพื่อจะได้กินไก่ มันก็ได้แต่แก้ว มากินได้ แรง น้ำสาวต่อ ห่อแต่แก้วไว้แซ่บไปด้วย หากินตามเกิดตามนี่เลย
น้องจับ
เป็นจองเงินสามหาของกระป๋อมนะ
จะง่ายบ่
อืม
เดี๋ยวมีบ่กระป๋อมพ่อ
อืม
เนาะ
นั่งอยู่ อยู่บ่ค่อยหา มีกลุ่มนึงอยู่หาหน่อยๆกระป๋อมก็อยู่น้ำคนแหละอาศัยคนดู อยู่น้ำหัวน้ำเสียงคน กลางโขกบ่ค่อยมีเลยกระป๋อม มันอยู่น้ำคน
น้องจับ
หากินน้ำคน
บ่ได้ถามลูกมื้อเช้ามันไปหยังแต่เช้า
ว่ามันก็ยังบอกทุกคนนะคือ
ไปหยัง
เอาเมียไปสมัครงานบ่
บ่ เขาว่าให้เมียไปซื่อ
หือ คนไล่วันเนาะ ของให้คน
แซ่บเลย
สมพักมาลืมซิม
คั่นเอา
เฮ็ดเองบ่
นัวทันคั่นเอา
อ่อนออกเครื่องสื่อมา
บ่ได้เอา
หั่นเอาเห็นเห็น
คั่นเอาซื้อมามันสิแซ่บ
เราเห็นในถุงแล้ว พวง
หน้าตามัน
จบ
มันสั่งเงา
มันไปขายมันแล้ว
ของตลาดมันก็ ข้างล่าง
ที่จะสดอ่ะ ที่รถลงตัดสม โอ้
สมบ่
มันของของแล้ว
เจ้าเจ้า สุดดี
ครับครับ ผมพูดว่าตัดผมกินตัว เป็นไง ตัวลงน้ำปลาลง
ไอ้งานอยู่สิเว้ยเตาอ่อนอยู่บ่
สองพันกันยังวะ
ฮะ
ไปนี่มันเจ้าอยู่
สองพันยืมกันได้
สองพัน
อืม
จับดิ
อ๋อไม่ใส่
บ่เอาไปนำเนาะ
คุยกับน้องน้องน้องได้เลยสองพัน
กินเนื้อใช่ไหมเนาะ
อันเดียว
ว่ากินแล้วพัก
ก็จะกินแค่นี้แล้ว
เนาะ ไข่บุนี่
แล้วใคร
นะครับว่าเห็นแม่กินแต่ผัก แต่แจ่วว่า แต่นี่กินหัวมันเขาเลย
มีประโยชน์กัน แล้วก็พักกับมัน
มีประโยชน์ด้วยกัน
ถ้านมได้อยู่
นี่ใส่ไม่เผาหนึ่งน้ำบริษัท
แล้วก็ไม่ไป
เอ้า ไข่มันมีประโยชน์ สามส่วนแบ่งสามส่วน
เงินไม่เผานี่ ไปเบิ่งน้ำจากอาทิตย์อยู่ตอนตัวไปสีนะ แล้วก็เหมือนว่า เขาก็มีลูกมีผัวมีเฮียนมีซ่านมีสางก้มหยางมืออะไร
เยอะบาทเฮ็ดงาน
ฮะ
อยู่เฮ็ดงานยังบาท พอพันอยู่
เหมือน โอ้ย
คุ้มค่ารถเที่ยวอยู่
เมื่ออาทิตย์หนึ่งทั้งสองอาทิตย์
ว่าอาทิตย์หนึ่งเนาะ ข้าวเดียวนึง
สามตัว บริษัทเขาก็หยุด
เขาก็ดีง่าย
เขาตรวจ เขาตรวจสอบพนักงานที่โกงเขา
มีป้านะ
โอเค
นะ มอง นี่
เขาเป็นใหญ่พนักงาน
อืม เขาใหญ่เขาสูงขอนแก่น เอามันทุ่มนี่เด้เขาออกไปเบิดหรอ
เป็นแกนมันเปิดสำนักงานใหม่ ยังไงมันสิเปิดมองเดียวก็ได้นะ มุมนั้นจุดนึงมุมนี้นึง ทางเขา มาทั้งเขาเปิดในเมี่ยงหรอก ทางเขาชุมแพเปิดมุม
ตะกี้ว่าจะส่งไปทั้งหน่อยคน จะคนสองคนน่ะจะสิถือใครเนาะ บัตรนี้มาส่งไปเบิดเว้ย
เขาปิดเลยบนสำนักงาน
บ่แล้ว ว่าส่งมาบริษัทผม
เขาไปกินยอม งานเปิดท้องสุดกับเขากินยอม
ขอหอมตัว
อืม
พอแล้ว
ขอไว้
เรียกแรกมัน มันเกินมาว่าจะไปจะได้ไป นี่ว่า หนูไปบ่ได้เด้อ หนูลูกอ่อน เพิ่นว่า ให้หนูอยู่นี่ล่ะกับลูก ไปพูดหนูไปบ่ได้ ไปก็ได้ส่งไปเบิดตัว บ่ไป สวนทางไป ไปลูก มันเพื่อไปห่วงลูก งานแม่นเรามันก็ดีเพราะแม่นบ่ได้ให้มาห่วงเลย มันเป็นมันมึงนี่ ยกคนมาเขาจะไปทำงานเลย เดี๋ยวมันมามันถึงงานมันถูก ลืมแม่น ลูกมันบ่มาหามัน ลืมแต่แม่มัน
เชิญครับ
ได้ยินบ่ละอ้วน
เดี๋ยวดูไว้ก่อน
แม่เพิ่นก็เสริมสวยเด้มันก็เป็น ผู้ต่อจ้าง ใจคิ้วขาววันท่าแก้มท่าหน้า บ้านสาวลำวงก่อน ว่าเนี่ย ได้ยินบ่ บ่กินเหล้าเลย เพื่อนผัวป่ามึง